สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI VERSYS หกห้าศูนย์ นะครับ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์วิ่งมา สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรแท้ ของแต่งจัดเต็ม สามหมื่น แท้ไหมยังสวยอยู่หรือเปล่า มาชมเลยครับผม นี่ อ่า โอเค เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ อยู่ที่ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรแท้ครับผม กุญแจครบ สอง ดอก นี่ ดอกสำรองยังอยู่นะครับ กุญแจปี๊บครบ หัวโช้คสวยครับ ดูนะฮะ ไม่มีรอยขันรอยสวิตเลย แผงคอบนเดิมสวยเช่นเดียวกัน ตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับ ไม่มีรอยนะครับ พอดีได้บาร์จับจากมอเตอร์โวฟมาให้ด้วยนะ ประกับไฟฟ้า มีอาจต้องบอกว่าเรือนรางบ้างนี่ด้านบนนี้นิดหน่อยนะครับ ตรงนั้นสวยนะฮะ นี่ครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิม คันนี้ได้การแฮนด์แต่งมาด้วย คันนี้มีออปชั่นเสริมครับ นี่ที่เปิด นี่ต้องบอกว่าไง เป็นไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะฮะ นี่จากมอเตอร์โวฟนะฮะ มานี่ครับ มือเบรกเดิมนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอ ฝาปิดบันเบรกครับผม ไม่มีรั่วซึม สีไม่มีหลุดล่อนครับ ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเลือนลางครับคันนี้ ชุดสีถังเดิมครับ เป็นสีเขียวด้านๆแบบนี้นะครับ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังสวย สติ๊กเกอร์ warning ด้านหลังนะครับ ก็อยู่ครบครับ คันนี้ได้นี่ครับ ครอบถังแต่งเป็นคาร์บอนแท้ด้วยนะฮะ เบาะนั่งหนังเดิมครับ ไม่เคยปาด ไม่มีขาด ไม่มีรูนะครับผม มาแล้วครับ มาด้านหน้าหน่อย ด้านหน้ามาพร้อมชิวหน้าแต่งนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าหนาแล้วก็สูงมากนะฮะ โคมไฟหน้าเดิมครับ ก็มีรอยหินบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมถือว่าค่อนข้างสวยใสนะฮะคันนี้ บังโคลน อ่ะให้ดูให้ดูก่อนดิน คันนี้มาพร้อมกับนี่ครับ ชุดไฟสปอตไลท์ถึง สอง ชุดเลย สอง คู่ครับ ด้านล่างเป็นของมอเตอร์โวฟนะ อ่า บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าวครับผม ยางหน้าหลังครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เกือบเต็ม ขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเองนี่ สามหมื่นหกพัน นะเห็นไหมฮะกระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีล้มรอยสไลด์ครับคาลิเปอร์ด้านหน้าเดิมๆคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งครับผมดูนะฮะ อ่าคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะฮะคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar แต่งนะครับจาก ที ที อาร์ Pro Shop นะฮะนี่อุปกรณ์เสริมเยอะแยะมากมายฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาว แข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมท่อเดิมมาฟังเสียงกันหน่อย อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งๆอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลย โอ้โห นะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คันนี้ครับมาพร้อมกับปี๊บด้านข้างนะครับแต่งนะครับจาก ที ที เค Adventure นี่ครับ สวยสภาพสวยครับพร้อมกับแหลกตรงรุ่นนะครับ กล่องใบหลังนะฮะจากอะไรเอ่ยนะครับจาก Coocase นะฮะนี่ก็มีมาให้ด้วยนะครับบังโคลนหลังเดิมบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับสำหรับคันนี้ครับผมมาฝั่งซ้าย คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโซ่สเตอร์ชุดที่สองแล้วนะครับเนื่องจากเลขไมล์ สามหมื่นหกพัน กิโลนะครับแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างสติ๊กเกอร์ warning ครบครับ พักเท้าซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยนะครับ แขนเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มแปะครับสวยใสครับคันนี้ครับถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะฮะ สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรแท้ครับชุดไฟลิ่งด้านขวาครับดูนะฮะไม่มีแตกร้าวนะฮะมีรอยนิดหน่อยครับจากการใช้งานให้ดูเลยครับให้เห็นเลยนะนี่คันนี้ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับสีเดิมครับไม่มีหลุดล่อนไม่มีเก็บงานนะครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ธันเดอร์ไบค์พระรามห้าครับผมกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะฮะ จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่บอกต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยจริงๆอ่ะนะครับสัมผัสด้านขวาเลยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยครับผมเอาละฮะ สวยใสแบบนี้แต่งเต็มแบบนี้พี่ตีขายอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับใครหาอยู่สำหรับ Versys หกห้าศูนย์ เรามีมาให้เลือกตลอดไม่เคยขาดต้องการแบบไหนรถเดิมๆหรือมีออปชั่นแบบนี้เรามีให้เลือกหมดครับเอาเป็นว่าถ้าคุณหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้พร้อมบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจต้องมาที่นี่เท่านั้นนะฮะ Thundersuperbike พระรามห้า รับรองว่าครบจบที่เดียวแน่นอนครับแล้วเจอกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ